ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ พบสุข channel นะครับ เอ่อท่านผู้ชมเห็นด้านหลังไหมครับเนี่ยครับ บ้านนะครับ เอ่อผมได้แวะมาที่บ้านพี่คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เห็นอ่าแกกำลังทำบ้านอยู่นะครับ ซึ่งมันมีขนาดที่ พอดีเลยนะครับ ผมเห็นแล้วโอ้โหชอบมากเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับด้านหลัง เดี๋ยววันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับ ขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ให้มันเสร็จอีกทีนึงเราก็จะมาดูกันนะครับ แต่วันนี้ ผมก็จะมาสอบถามว่า มันมีค่าใช้จ่าย มากไหมนะครับ หลังกระทัดรัดพอดีเลยนะครับ เข้าไปด้านในเนี่ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ นี่ ทรงโมเดิร์นนะครับ อ่านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะใส่หน้าต่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่ามีห้องไหนกันบ้าง นี่นะครับเจ้าของ สวัสดีครับพี่พรนะครับ
จ้า จ้ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับว่า ขนาดเท่าไหร่งบประมาณใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่นะครับ พี่พรทำบ้านหลังนี้คือว่าเอาไว้พักผ่อนหรือว่า รับแขกครับ
อ๋อเอาไว้พักผ่อนค่ะ
พักผ่อนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเห็นเห็นมีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยมาทำเพิ่มนะครับ ในส่วนของหน้าบ้าน
เอาไว้รับงานทำงานนิดๆหน่อยๆเวลา
อืม
เอ่องานเสริมงานอะไรตอนนี้ก็ทำผ้าม่านอยู่จ้ะ
ครับอืม
นั่นแหละ
แล้วทีนี้ทำมี ห้องอะไรกันบ้างยังไงนะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับ
ก็จะทำเป็นห้องเล็กๆห้องจะมีห้องไว้นั่งเล่นขนาด
ครับ อืม
กว้างสามสามเมตรคูณสี่เมตรจ้ะ
สามเมตร ครับแล้วมีห้องน้ำด้วยเนาะ
แล้ว แล้วก็มีห้องน้ำเล็กๆห้องนึงห้องน้ำในตัว
อ๋อ
จ้ะแล้วก็มีห้อง
อันนี้จะเป็นห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องนอนเอาไว้เวลาเอนหลังพักผ่อนทำงานเมื่อยก็มานอนพักได้
อ๋อ อันนี้ห้องนอนนะครับโอ้โหเนี่ยมีหน้าต่างมีประตูสวยงามมากเลยนะครับ
จ้ะ
อ่าแล้วติดจากห้องนอนก็คือจะเป็นห้องน้ำใช่ไหมพี่บอล
ก็จะเป็นห้องน้ำเก็บเก็บเศษกระเบื้องมาทำเก็บของใช้ที่ที่เหลือๆมาทำก็ไม่ได้อะไรหรูหรามาก
อืม อ๋อ เนาะรีไซเคิลเนาะ
จ้ะ จ้ะรีไซเคิล
<laughs> แล้วมาจาก ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นห้องอะไรพี่พรตรงนี้
อ่าอันนี้เป็นเป็นห้องโถงห้องรับแขกรับงานนั่งเล่น
ห้องโถงเนาะ รับแขก นั่งชิวๆเนาะ
จ้ะนั่งชิล
โอ้โหครับกระทัดรัดพอดีเลยโอ้โหเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆก็ได้นะพี่พร
ได้ได้ค่ะได้
เออ สวยงามมากแล้วด้านนอกก็จะมี อ่าที่นั่งเล่นเนาะ
จ้ะอนาคตก็ว่าจะทำสวนหย่อมจ้ะมีใช่ค่ะออกไป
มี ชายคาออกไปเนาะ โอ้โหมีสวนหน้าบ้าน
บังแดด
สวยมากครับท่านผู้ชม
จะปลูกหญ้า ทำเล็กๆจ้ะ
เนาะ ใครที่อยู่แบบง่ายๆนะ ครอบครัว คนเดียว คนโสดได้หมดเลยเนาะ
ได้ได้ได้
อ่ามีคู่ก็อยู่ได้แบบนี้ <laughs> แล้วห้องครัวเราพี่พร
คืออันนี้จะจะไม่เน้นทำทำครัวแบบใหญ่อาจจะมีไมโครเวฟเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
อืม อ๋อ ครับ
ก็คือจะไม่เน้น
อ๋อ แต่ถ้าใครสมมติถ้าอยากทำก็ต่อไปก็ได้เนาะ
ใช่ต่อได้
อ๋อ เนี่ยครับ น่าอยู่มากเลยนะครับเนี่ย
นี่ก็
อ่า แล้วงบประมาณพี่พรกะว่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดนี้คิดเอาไว้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ จะไม่ให้จะไม่ให้เกินแสนสองแต่ตอนนี้ทำหมดไปประมาณแปดหมื่นก็เหลือเก็บงานนิดหน่อยเหลือฝ้าแล้วก็ใส่หน้าต่างเพิ่มนิดหน่อย
อ๋อ อืม อ๋อ
สีก็แค่นี้ชอบสไตล์นี้ชอบสไตล์ปูนเปื่อย จ้ะ
อ๋อครับครับ
เรียบง่ายดัดแปลงเอา
อืม
ชอบแต่งตรงไหนก็แต่งไป
ครับ
วอลเปเปอร์ก็ทำเองใส่เองติดเองสีก็ทาเองอะไรทำเองได้ทำเอง
เออครับ
จ้ะ
แสนสองเองเนาะ
แสนสองก็เหลือแค่งานไฟกับฝ้าแค่นี้
อืม อืม ครับ โอ้โห
พอใช้ได้
ครับ
วัสดุอันไหนที่มันเหลือใช้ประตูหน้าต่างเราก็เราก็เก็บมาทำ
อ๋อ
จ้ะจะไม่ทิ้งเศษกระเบื้องก็ไม่ทิ้งจะ
ครับ
เก็บเอาไว้ ใช้งาน
อืม โอ้โห อันนี้ก็ถือว่านะครับสำหรับ รับแขกเอาไว้พักผ่อนแล้วก็รับงานด้วยนะครับ พี่พรวาง โครงการเอาไว้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ด้านหน้า อ๋ออันนี้ก็จะมีนะครับชายคายื่นออกมา สำหรับนั่งโอ้โหชมวิว นะมีต้นไม้นะครับรอบข้าง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างแล้วนะครับ
ปลูกหญ้าสวนหย่อมเล็กๆนั่งเล่น
อ่า ปลูกหญ้านะครับสวนหย่อมมีโต๊ะเนาะนั่งจิบกาแฟ <laughs> อ๋อครับ
อันนี้แคนา ปลูกตั้งแต่ต้นละยี่สิบบาทต้นเล็กๆปลูกรอบ้านแล้วมาทำบ้านทีหลัง
อ๋อครับ
ได้ร่มพอดีบ้านเสร็จต้นแคก็ใหญ่
อืม เนาะ นี่ครับ
มีดอกได้กินแล้ว กินได้เลย
ครับนี่นะครับดอกก็ออกแล้วนะครับเนี่ย
ปลูกรอบ้าน
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการนะครับ เดี๋ยว มา ดูได้นะครับอันนี้อยู่ที่บ้านหนองค้านะครับบ้านหนองค้าอันนี้ด้านข้าง โอ้โห ชอบมากชอบมาก ตำบลจักราชของเรานี่แหละครับอำเภอจักราชเด้อ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเผื่อมีลูกค้า
ษาแหล่งซื้อวัสดุได้แนะนำได้ที่ที่แบบ
ครับ
ถูกๆแหล่งต้นทุนถูกอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ปรึกษาได้เหล็กหลังคาอะไร
เดี๋ยวให้พี่พรนะครับฝากว่าอ่าสำหรับลูกค้าท่านใดอยากมาดู มาได้ไหมเดี๋ยวแล้วก็มาถามดูนะครับว่า เออมัน เราจะลดต้นทุนตรงไหนได้บ้างนะครับประมาณ แปดหมื่น ได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับเอาให้พี่พรฝากหน่อยครับ
อืมก็ถ้าเกิดว่าใคร อยากได้ความรู้หรือว่ามาปรึกษาเรื่องแหล่งซื้อวัสดุอุปกรณ์ก็แนะนำได้ค่ะ จ้ะ
แบบด้วยเนาะแบบบ้าน
จ้ะ จ้ะ
อืมอันนี้คิดเองหรือว่า
อันนี้คิดเองค่ะ คิดแบบเองชอบแบบไหนก็คือ
อ๋อ
คิดเองเราเริ่มต้นวางรากฐานมาตั้งนิดๆหน่อยๆนะต้องขึ้นโครงสร้างไว้ก่อนวางคานวางอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บเศษวัสดุที่เหลือใช้มาทำด้วยเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวเนาะ
ไม่ใช่ทำครั้งเดียวจ้ะ
อ๋อค่อยๆต่อเติมเอาเนาะ
จ้ะ
อ๋อดังนั้นท่านผู้ชมอยากมาดูนะครับก็สามารถมาดูได้เลยนะครับมาบ้านพี่พรนะครับ
เทศบาลยี่สิบซอยสอง
เดี๋ยวยัง เท
บ้านชุมชนบ้านหนองค้า
เทศบาลยี่สิบนะครับซอยสอง บ้านหนองคายนะครับหรือติดต่อผ่านที่ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้แนะนำมานะครับนี่ อ่า วันนี้นะครับผมก็ อ่าขอลาไปก่อนนะครับ นะครับแบบบ้านสวยๆนะครับทรงโมเดิร์นนะครับบ้านกระทัดรัดเหมาะสำหรับเล็กๆนะครับ นี่นะครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ